เสร็จแล้วจ้ามาลุ้นไปด้วยกันนะลุ้นไปด้วยกัน แต่สามรัฐพี่ไม่ให้นะโอ้น่าจะให้ไปเลยเนาะง่ายดี เนาะ สามรัฐสามรัฐแต่มันก็ยากอยู่นะอ่ะเขียนเลยเนาะตอนแรกว่าจะไม่ลงให้หรอก คิดว่าจะทันอยู่นะ เนาะ เอายังไงเนี่ยเดี๋ยวก่อน เอาอย่างนี้ก็ได้เขียนอย่างนี้ก็ได้เนาะ รัสเซีย อันนี้สามรัฐนะเขียนว่าสามรัฐนะสามรัฐเนาะข้างล่างเนาะ สามรัฐ รัสเซียไป87อัง อะไรดีอะ อัง17เนาะ อัง17จะเอาไอ้นี่ด้วยกันดีกว่าเนาะ เอาชุดรวมไปดีกว่าเนาะแต่ว่าแยกแต่นี่เนาะอันนี้เยอ โอ้ยตายละ อันนี้เยอรมันนะ เยอรมันอันไหนเดียไหนล่ะเขียนมายัง07ชุดรวมเนาะชุดรวมสามรัฐเอาไปไง เอารวมไปเลยเนาะ ชุดรวมมีอะไรมั่ง เอาเป็น01 01457นะ ใช่ไหม01ไม่เอา เอา01 478แล้วกัน01478นะคะ นะ นี่คือชุดรวมของเราเนาะ ขออภัยค่ะ ชุดรวมนะของสามรัฐเนาะ อ่ะโอเคตามนี้แล้วกันเดี๋ยวไม่ทันเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ นี่นะ นั่นนะอันนี้รัสเซียเนาะ87ย้ำนะรัสเซีย87อัง17เยอ07แต่เยอนี่น่าจะแยกเนาะเพราะว่ามันไม่หนีจากนี่นะเยอเนาะ แต่ก็มี47อยู่นะ เยอรมันเนาะเยอรมันเอาอย่างนี้ดีกว่า ชุดไอ้นั่นของเขาเนาะ มันจะมาอย่างนี้ประมาณนี้เนาะ เลขพี่จะไปอย่างนี้เลยนะ เยอรมันแต่เราจะรูด07ก็ได้นะ แต่ตัวเจาะเราไปอย่างนี้เนาะ นะ07นี่ก็เอาแค่07ก็ได้ก็ไม่ต้องไป03อะไรของเขาเนี่ยก็ ตัวเด่นคู่กันแล้วก็อันนี้ก็ จับคู่กันอย่างนี้ค่ะนี่นะ23อะไร ไอ้ที่แล้วมาอะไรอะ มา35ใช่ไหมหรืออะไรพี่ก็จำไม่ได้แต่แบบพี่ก็ได้นะ หมดที่แล้ว หรือว่า23นะอันไหนที่ออกแล้วเราจะเล่นด้วยก็ได้หรือว่าอย่างนี้คิดว่าต้องมีเบิ้ลนะงวดนี้นะเบิ้ลต้องมาแล้วสักรัดเนาะ ประมาณนี้ค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะขอให้ทุกคนโชคดีมากๆสวัสดีค่ะ